ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota ตัว Revo นะครับตัว 4 ประตูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับเทคนิคในการแก้ไขของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูนะครับในส่วนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งก็มาในสภาพแบบนี้นะฮะนะครับนี่คือเป็นการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆซึ่งมันล้าหลังนะครับติดตั้งแบบนี้นะครับมีการสูญเสียจะไม่ได้มิติแล้วจีเสียงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปพร้อมกับทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่พร้อมกับทำการปรับองศาตัวนี้ก็เป็น sub box นะครับติดตั้งมาด้วยกันทั้งหมด1คู่ก็มีปัญหาเรื่องการหักล้างในเรื่องของย่านความถี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการถอดออกไปนะครับแล้วเราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ชุดใหม่เข้าไปซึ่งมีไซส์ขนาด 10 นิ้วตัวนี้ก็เป็นเจ้าตัว PreAmp ครับติดตั้งไว้ที่เก๊ะเดี๋ยวเราทำการถอดออกมาครับแล้วดูนะครับดูการติดตั้งตัว tweeter ติดตั้งมาในรูปแบบนี้นะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับว่าในการที่เราทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อนๆสมาชิกจะต้องได้เห็นนะครับการติดตั้งทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะครับในการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆภายในรถเรานะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเรายินดีให้เพื่อนสมาชิกได้มาชมขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับซึ่งเพื่อนๆได้เห็นแล้วก็จะทุกท่านนะครับต่างจะมีความสุขกับการติดตั้งที่ได้มาตรฐานเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับอันดับแรกเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงครับตัว damp ก็จะมาทำโครงสร้างให้มีความแข็งแรงนะครับแล้วนอกจากนั้นครับก็จะลดค่าพวก leak ก็คือการรั่วไหลนะครับดูขั้นตอนในการติดตั้งแผ่น damp ของยี่ห้อ Calibrate ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงอันนี้เป็นขั้นตอนในการรีดครับเราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ทำการสร้างเจ้าตัว reinforcement เข้าไปนะครับเพื่อทำโครงสร้างให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่คือเทคนิคการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp แล้วเรามาดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเห็นไหมครับเรามีการสร้างตัว spacer ขึ้นมาพร้อมกับทำการปรับองศาเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียงแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบนะครับ Extra Link นะครับเป็นงานที่เราดีไซน์ขึ้นมาเฉพาะ Toyota Revo โดยเฉพาะเราจะเพิ่มความหนาตามโครงสร้างของรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อโดยเฉพาะเจ้าตัว Revo นี่คือขั้นตอนในการติดตั้งตัว tweeter เห็นไหมครับเรามีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปเพื่อมายึดโครงสร้างของเจ้าตัว tweeter นะครับเราจะหลีกเลี่ยงการใช้พวกซิลิโคนพวกปืนกาวพวกนั้นนะครับจะส่งผลนะครับความร้อนที่ส่งผลต่อโครงสร้างของตัว tweeter นอกจากนั้นเราก็จะได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ sub ซึ่งมีไซส์ขนาด 10 นิ้วของทางค่าย MTX นะครับเป็นตู้ไฟเบอร์เข้ารูปนะครับเบาะทุกอย่างไม่มีการดัดแปลงเบาะคงสภาพเดิมนั่งสะดวกสบายเหมือนเดิมแต่ที่นะครับที่เราจะได้คือเราจะได้เบสที่ได้หนักแน่นและนุ่มนวลการ control เบสก็จะมี boost เบสมาให้เรา control นะครับเห็นไหมเบาะเปิดทุกอย่างนั่งสบายแล้วก็ได้มิติเสียงที่ชัดเจนได้เบสที่หนักแน่นแล้วเรามาดูขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากครับก็คือขั้นตอนในการติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์นะครับมีการ สร้างเพจขึ้นมาใหม่พร้อมกับนำแผ่นโลหะทำการยึดโครงสร้างของตัวชุดแผงฟิวส์และดูมาตรฐานในการวายสายนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับจะได้เห็นเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงานOverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับเป็นตู้ไฟเบอร์นะครับติดตั้งอยู่ที่นะครับเบาะนะครับแถวที่2นะครับเป็นตู้นะครับเข้ามุมนะครับพร้อมกับทำการหาปริมาตรนะครับตัว sub ก็มีไซส์ขนาด 10 นิ้วนะครับของ MTX และนอกจากนั้นนะครับเราได้เห็นเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง พร้อมกับทำการปรับองศาเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียงนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปสังเกตนะครับการทำงานนะครับของเจ้าตัวลำโพง SubWoofer กับลำโพง MidRange นะครับทำงานความถี่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับและนอกจากนั้นครับเราจะได้วิธีมิติและวิธีเสียงนะครับอยู่บนแดชบอร์ด นะครับและนอกจากนั้นนะครับในระบบนะครับเราก็ยังได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front ตัวนี้นะครับจะเป็นทางค่ายนะครับไม่ใช่เป็นของ Pioneer เป็นของ Panasonic นะครับก็จะเป็นอีกทางค่ายหนึ่งนะฮะ ตัวนะครับสัญญาณนะครับ pre out นะครับออกมาค่อนข้างโวลต์ค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเราต้องทำการ level matching ครับให้นะครับ match กับเจ้าตัวอุปกรณ์ที่เรามาทำการติดตั้งนะฮะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับมีการปรับนะครับแก้ไขระบบมาคูสิกนะครับของลำโพงชุดหน้าชุดหลัง แล้วก็เจ้าตัว SubWoofer นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ
Who's got the herb when I'm dry? I wanna get, yeah. Who's got the herb when I'm dry? So who's got the herb when I'm dry? Because I wanna get so high, yeah.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับฟังสักแหมมันได้ความมันในอารมณ์นะครับได้ฟังเพลงหลากหลายสไตล์นะครับฟังรู้สึกเป็นการผ่อนคลายนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถ Toyota Revo นะครับตัว Prelander คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Toyota ตัว ตัว Revo นะครับตัว Prerunner นะครับที่อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับงบประมาณไม่สูงมากนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์ครับสำหรับโปรเจกต์ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถโตโยต้าคันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์ครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ